ช่องขยะสำหรับคนขยะ
นะแล้วก็มาถึงที่ สำนักข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ เดี๋ยว ตอนนี้นะฮะแล้วก็มาถึงที่วัด
วัดหลวงพ่อกล้วยครับวัดหลวงพ่อกล้วย
ครับวัดหลวงพ่อกล้วยนะฮะ
พ่อกล้วยครับกล้วยนะครับกล้วยไม่ใช่นั่นครับ ก็พูดคำดีๆอย่ามันเป็นวัดนะครับก็
นี่ ที่นี่เรามันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ตัดสินนะครับอย่าลบหลู่นะครับ
เราห้ามพูดสิ่งอัปมงคลนะฮะ
ห้ามพูดคำหยาบนะครับต้องพูดดีๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ่ายพื้นนะ
ถ่ายพื้น
ก็ดูหินไปก็ดูหินไปอะ
มีอุจจาระข้างบนนี้ด้วย
โอ้ยเสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับจังหวะนี้ ดูช้างครับช้างตัวใหญ่มากเลยครับช้าง
ใช่ครับ แล้วก็มีช้างสองตัวมา
แล้วก็มีพระองค์พระรูปนะพระรูปอะไรไม่รู้นะครับไม่รู้ใครนะครับก็
ไม่รู้อ่ะกำลังชี้ข้างบนดาดฟ้านี่เลย นี่ วัดสวยมากเลยนะครับ
จำได้ไหมเวียที่มันมีจระเข้ตรงนั้นนะใช่ไหม
ใช่จำได้ตอนนั้น
มันมีจระเข้
เราเคยมาตอนประมาณ
ป.2 ป.3 ป.4
ไม่ใช่ประมาณป.4 นี่แหละ
ประมาณป.4 นะ
ใช่ครับ
มีจระเข้ด้วยเราพาไปดูจระเข้ดูจระเข้มันถอยฟันยัง
ไม่รู้อ่ะ ยังอยู่อยู่มั้ง
ครับดูเท้าช้างครับใหญ่มากเท้าช้าง
ช้างเท้าช้างใหญ่มาก นี่
โอ้ต้นไม้จริงไหมต้นไม้จริงต้นไม้ปลอม
ไม่อันนี้มันเป็นปูน
เคยมามันมีจำร้านนี้ได้ไหมจำร้านนี้ได้ไหม จำร้านนี้ได้ไหม ชาเย็นอะไรอะ
เนี่ยดูดิใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากเลยครับก็สวยมากเลยครับ
ใช่ สวยงามมากนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีนะ
ก็ดีมากครับ
ใคร โควิดช่วงนี้เดี๋ยวนี้เขาเริ่มหายแล้ว
เริ่มหายครับ
ใครอยากมาเที่ยวก็มาอุ่นที่นี่ได้ฮะมีร้านขายของมากมายมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
ที่นี่ค่าเข้า10 ล้าน
ค่าเข้า10 ล้านไม่ใช่หรอมั้ง เออเนาะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
ไป เนี่ยในวัดนะฮะ นี่ตรงนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำ
ครับดูหน้าคนนี้ครับหน้าเขาหล่อมากดูครับดูหน้าเขาหล่อมากเลย
เขาหล่อมากเลยนะ
Oh my god!
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีอันนี้ก็หล่อคนนี้ก็หล่อแล้ว
สวัสดี รอเหล่
หล่อ สวยว่ะหยี
ใช่ใช่ครับ
ครับพวกนักเลงครับคนนี้ก็พวกนักเลง
เฮ้ยคนดังคนดังครับดังครับคนดังในบ้านพี่แค่
ครับดูเหรอครับแอดครับ ครับ
ครับ
นะบ้าน
ครับ
ไฮไลท์ไฮ
นี่ครับก็ถึงจระเข้ครับ
ไลท์
เดี๋ยว
ถ่ายให้ผมเหรอครับ
เออ
ตายแล้ว
เหรอ
ครับ
ไตเทพมันตายแล้วครับ
จระเข้ เจอจระเข้ ไอ้นี่ขี้โม้นะครับ อย่าไปเชื่อมันครับ
ช่องคุณชื่ออะไรครับ
สาระน้อย channel ว้า เนี่ยเรามาดูจระเข้
จระเข้จระเข้
อันนี้ก็เป็นรูปปั้นจระเข้นะ ไหนจระเข้อยู่ไหน ไหนจระเข้อะ
จระเข้กูมึงเห็นไหมนั่น
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
ไหนไหน
นี่
โอ้ โหจระเข้เพิ่งเห็นตัวจริงๆครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้ย
จระเข้
ขนลุกเลยยัง
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อุ้ย
จระเข้
ไม่ใช่รูปปั้นนะเนี่ย
มึงเห็นตามันไหม
จระเข้เผือก ของจริงนะครับ
พิธีกร คุณเบียร์ ยังเป็นเด็กอยู่เนาะใช่ไหม ใช่ไหม
อ่ะ
จะไม่มีคอสัตว์เพราะฉะนั้น วันนี้จะเป็นการถ่ายคลิปแรกของวัน
เนี่ยน้ำตกสวยมาก เนี่ยเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ถอดรองเท้า
ที่อยู่
ใช่ใช่ใช่
แล้วลงวันไหนอ่ะ ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ใช่ถ่ายอยู่ นี่
ที่นี่ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เจอกันอีกระดับเรื่อง
เนี่ย วัดใหญ่มากเลยอะ เฮ้ย ขอ
ปิดวิดีโอปิดวิดีโอ
อนุญาตปิดกล้องก่อนนะฮะ
2,000 years later.
สวัสดีจ้า เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
นี่เราก็มาเที่ยววัดหลวง
พ่อกล้วย
หลวงพ่อกล้วยนะ ซึ่ง วัดนี้มัน
เอาง่ายๆคือเราไปทัศนศึกษา
ใช่วันนี้เรามาทัศนศึกษา
ไปที่ ดูมันเล่นอะไรมันจับโปเกมอนมันจับโปเกมอนในวัดดูมันจับโปเกมอนในวัด
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เฮ้ยมีคนมา
วัดเดียวกันที่พี่เต้มาถ่ายคลิปนั่นแหละ พี่เต้เคยมาถ่ายเต้เซนไฟเบอร์
เจ๊นะ
ให้ตีละค่ะ ไก่ ไก่ไก่เขาเพียงไก่ไก่
ไก่
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่ไก่วะ กรมอุทยาน กงจักรเหรอ
ธรรมอุทยาน
เออนึกว่ากรม ป่าธรรมอุทยาน วัดป่าธรรมอุทยานนะฮะ
โอ้ย
เมื่อกี้อะไร
ใช่
ดึงดึงดึง
เคาะ แค่นี้เองอะ ไก่เจ้ไก่ไก่ไก่ ไก่เพียบเลย
ถ่ายรูปไหมใครจะถ่ายรูปบ้าง
ดูน้องไก่ น้องไก่ ปรากฏแม่งไล่จิกกู
นี่มันนี่ใหญ่มากเลย
ตรงนี้เต่า
ดูดิ ดูดิ ดูดู เมื่อเด็กมาทำบุญ เด็กเด็กล้วนๆไม่มีผู้ใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้น
มันคืออยากเป็นเด็กธรรมะสักวันหนึ่ง
เด็กธรรมะแต่ดู แค่จุดธูปก็จะจุดไม่ได้แล้ว
ธูปสาม
ดูธรรมะธัมโมมั่งดี ดูปรัชญาคำคม วิถีชีวิตปรัชญา ข่มใจข่มกิเลสตัณหา ดูเป็นบ้างหรือเปล่า
เราต้องมีความตั้งใจ
เก้าดอก
กี่ดอกอะเอง
3 ถึง 9 ดอก
เหรอ
ฮะคืนนี้จัดดี
ไปไหมไปไหม ไปไหม
จะไปไหมล่ะ ไปไหม
จะเป็นคนเขาตาม
คิดว่า เวียเวียเวีย
ไปไหมไปไหม
ไปไหน
เอ๊ะเองไปกราบเดี๋ยวเขาจะถ่าย
ทำบุญไงทำบุญ
ทำบุญทำบุญทำบุญไปไปไป
อะไร
จับโปเกมอน
เลิกจับโปเกมอนสักนาทีนึงได้ไหม
ดูมันทำ
ดูมันทำครับ
ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย
ขอตี โฟกัสโฟกัส ขอตี วู้ฮู้ นายพอเพียงได้ตีแล้ว โอเค
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินมากเลย
เป็นเสียงแบบ
2,000 years later.
อะไร ถ่ายไว้ไงได้ไง
มาแล้ววะเนี่ย
อ่ะปิดคลิป
เอาปิดคลิปเลยเหรอ
ปิดคลิปแล้วครูเชษเรียกแล้ว
เอาเหรอ
ก็ไปคลิปกดรับกด
กูไปเดินเล่นหน่อย
โอเคพอเจอช่องสาระน้อยวันย่าครับ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
แดนช่วงท้ายคลิป เพิ่มเติมนิดนึง